สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 แปด
เก็บตกเศรษฐกิจนะครับยังคงดูในเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับจากการชัตดาวน์กรุงเทพในวันนี้ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับทั้งในส่วนของภาครัฐและก็ภาคเอกชนเองนะครับซึ่งล่าสุดเองอย่างทางกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกตรวจพื้นที่นะครับในเรื่องของการกักตุนสินค้ารวมไปถึงการป้องกันการขาดแคลนสินค้าที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม นี้โดยวันนี้เองนะครับก็มีการปฏิบัติตามแผนแล้วก็ไม่มีในเรื่องของการขาดแคลนสินค้าตามจุดพื้นที่ต่างๆที่มีการชุมนุมนะครับ โดยอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับคุณสมชายสร้อยทองนะครับได้มีการเปิดเผยนะครับว่าวันนี้เองการจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภคในพื้นที่ที่มีการชุมนุมยังพบนะครับว่าไม่มีปัญหาการขาดแคลนหรือแม้แต่การจำหน่ายสินค้าเกินราคานะครับเพราะสินค้ายังมีการจำหน่ายเป็นปกติและก็เพียงพอเนื่องจากได้มีการเตรียมและก็ได้หารือร่วมกับผู้ผลิตและก็ห้างสรรพสินค้ารวมไปถึงห้างค้าปลีกและก็ตลาดสดนะครับเพื่อรับมือไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วทำให้เมื่อถึงวันจริงก็ไม่มีปัญหาและคาดว่าในวันต่อๆไปก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในขณะที่กรมเองก็ยังได้มีการจัดเจ้าหน้าที่นะครับออกตรวจสอบสถานการณ์ราคาสินค้าในท้องตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อควบคุมและก็ดูแลในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าให้เป็นไปตามปกติแล้วก็ป้องกันการฉกฉวยในการขึ้นราคาสินค้าด้วยส่วนวันนี้เองประชาชนที่จะประสบปัญหาในเรื่องของการซื้อสินค้านะครับหรือพบเห็นภาวะผิดปกติเกี่ยวกับสินค้าก็ยังสามารถร้องเรียนเข้ามาได้ที่กรมการค้าภายในตลอดทั้งวันแต่พบว่าวันนี้ตลอดทั้งวันก็ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาแต่อย่างใดครับ ในขณะที่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เองนะครับวันนี้ก็มีการแจ้งในเรื่องของการเปิดบริการอย่างปกตินะครับรวมไปถึงการประเมินสถานการณ์หลังจากนี้ด้วยนะครับว่าจะมีผู้มาใช้บริการมากน้อยขนาดไหนแล้วก็มีการแจ้งเตือนในเรื่องของผู้ประกอบการที่อยู่ในห้าสถานีที่ได้มีการขายสินค้าอยู่ในบริเวณ เอ็ม อาร์ ที นั่นเองครับ โดยกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัท Bangkok Metro Network นะครับคุณสมบัติตรีวิศเวชนะครับได้มีการลงพื้นที่ในเรื่องของกรุงเทพมหานครนะครับบอกว่าตอนนี้เองที่มีการประท้วงเพื่อขับไล่รัฐบาลนะครับแล้วก็มีการปิดถนนหลายเส้นทางส่งผลให้ตอนนี้ประชาชนจำนวนมากนะครับหันมาใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นกว่าช่วงปกติที่ผ่านมาหนึ่งในนั้นก็มีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับที่เพิ่มจำนวนขึ้นมากเช่นเดียวกันโดยทางบริษัทตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการประเมินจำนวนที่แท้จริงนะครับว่าจะเพิ่มมากขึ้นน้อยเพียงใด แล้วก็จะมีการพิจารณาในเรื่องของ traffic ของผู้ที่เข้าไปใช้บริการในส่วนของธุรกิจ retail ที่อยู่ภายในสถานีบริการรถไฟฟ้าทั้ง ห้า แห่งด้วยนะครับโดยบริษัทจะมีการติดตามอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆและก็จะมีการแจ้งสถานการณ์ให้กลุ่มผู้ประกอบการที่อยู่ภายใน ห้า สถานีได้รับความเคลื่อนไหวตลอดเวลาส่วนในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับระยะนี้ก็อาจจะมีการเข้มงวดและก็ตรวจตาผู้โดยสารที่ใช้บริการเพิ่มมากขึ้นซึ่งก็ถือว่าเป็นการดำเนินการในภาวะที่สถานการณ์ไม่ปกติแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารตลอดจนกลุ่มผู้ค้าภายในศูนย์การปลีกทั้งหมดด้วยครับ ส่วนทางด้านของธนาคารเองนะครับก่อนหน้านี้ที่ธนาคารพาณิชย์เองยังคงยืนยันในเรื่องของการเปิดทำการปกตินะครับแต่วันนี้เองวันที่ สิบสาม ก็ได้มีการแจ้งปิดในบางส่วนของพื้นที่การชุมนุมนะครับซึ่งมีการปิดมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สาขาในพื้นที่เสี่ยงชุมนุมนะครับซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับจะมีธนาคารทหารไทยนะครับที่ปิดสูงสุดถึง เจ็ดสิบหก สาขา และก็ไล่ลงมาเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ Land and House ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับธนาคารออมสินธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารกรุงศรีซึ่งทั้งหมดก็มีการปิดสาขารวมทั้งหมดมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สาขาในพื้นที่ที่มีการเสี่ยงในเรื่องของการชุมนุมนะครับส่วนธนาคารรัฐนะครับที่มีการปิดสาขาเสี่ยงอย่างธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับก็ได้มีการปิดทำการวันนี้ทั้งหมด หก สาขานะครับซึ่งก็มีการปิดไปบริเวณสาขาสยามนะครับสาขาพหลโยธินศูนย์ราชการนะครับสาขาอาคารชินวัตรและก็เคาน์เตอร์การเงิน ไอ ที Square รวมไปถึงเคาน์เตอร์การเงินของ Big C แจ้งวัฒนะนะครับส่วนธนาคารออมสินเองก็มีการประเมินสถานการณ์เช่นเดียวกันจากความไม่สงบในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับจึงได้มีการปิดบริการในพื้นที่ดังกล่าวด้วยเป็นการชั่วคราวอีกทั้งหมด ห้า สาขานะครับ นอกเหนือไปจากธนาคารแล้วยังมีในส่วนของร้านทองนะครับที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของนายกสมาคมค้าทองคำได้มีการประชุมหารือเกี่ยวกับสมาชิกต่างๆที่อยู่ในสมาคมค้าทองคำนะครับก็ไม่ได้มีมติในเรื่องของการปิดร้านทองแต่อย่างใดในวันที่ สิบสาม นะครับแต่ว่าจากเหตุการณ์ที่มีการประเมินสถานการณ์เองนะครับก็ได้มีการปิดร้านทองย่านเยาวราชแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงกว่า หนึ่งร้อย ล้านนะครับซึ่งก็เห็นตรงกันที่จะมีการปิดจำหน่ายทองคำในวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นวันที่กลุ่มกปปสนะครับมีการประกาศชุมนุมใหญ่แล้วก็ปิดกรุงเทพแล้วก็กลัวในเรื่องของมือที่สามที่จะสร้างความวุ่นวายนะครับส่วนนอกเหนือไปจากนี้ยังมีร้านทองแม่ทองสุขนะครับที่มีการปิดสาขาวงเวียนใหญ่และก็ดีโอสยามรวมไปถึงฮั่วเซ่งเฮงนะครับก็ปิด ห้า สาขาในย่านเยาวราชและห้างทองออซิริสนะครับก็มีการประกาศปิดเพิ่มเติมอีกทั้งหมด สี่ สาขาครับ ส่วนด้านของตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังคงเปิดทำการปกตินะครับก็มีการซื้อขายได้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยผู้จัดการนะครับโดยกรรมการและผู้จัดการคุณจรัมพรโชติกาเสถียรนะครับก็ยืนยันนะครับว่าสามารถรับมือได้แน่นอนสำหรับการปิดกรุงเทพในช่วงที่เกิดขึ้นนะครับทั้งนี้ยังมีการพูดถึงในเรื่องของการที่กลุ่มคปท.นะครับได้มีการขู่จ่อปิดในวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์ก็ยืนยันที่จะเปิดทำการตามปกติทุกวันนะครับและได้มีการเตรียมมาตรการรับมือไว้แล้วหากมีกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาปิดล้อมอาคารที่ทำการนะครับโดยในการประชุมของผู้บริหารตลาดในวันนี้ได้มีการรายงานสถานการณ์ต่างๆซึ่งตลาดหลักทรัพย์ยังคงยืนยันระบบการซื้อขายว่ายังมีเป็นไปตามปกตินะครับรวมไปถึงการส่งคำสั่งซื้อของบริษัทหลักทรัพย์ก็ยังคงเป็นไปตามปกติเช่นเดียวกันครับยังไม่ได้มีการรายงานปัญหาเข้ามาซึ่งทางตลท.เองนะครับได้มีการเตรียมมาตรการต่างๆในการรับมือหากมีผู้ชุมนุมมาปิดล้อมเพื่อให้ตลท.สามารถเปิดทำการซื้อขายได้ตามปกติทุกวันครับ ในส่วนของตลาดหุ้นเองนะครับวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่มีการเปิดการซื้อขายนะครับตลาดหุ้นก็มีการปรับลดลงตามความกังวลในเรื่องของการปิดสถานการณ์กรุงเทพนะครับโดยปรับลดลงตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณ เก้า จุดนะครับแต่ก่อนที่จะปิดตลาดสามารถบวกขึ้นมาสวนพุ่งแรงถึง ยี่สิบแปด จุดครับ โดยตลาดหุ้นไทยวันนี้ที่มีการปรับขึ้นถึง ยี่สิบแปด จุดนะครับก่อนที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดตลาดลดลงไปถึง เก้า จุดจากกรณีที่กลุ่มกปปส.มีการตั้งเวทีใหญ่ตามแผนชัตดาวน์นะครับก็คาดนะครับว่าระหว่างวันที่มีการปรับลงต่ำสุดและมีการพลิกขึ้นมามากสุดนะครับน่าจะมาผลพวงจากในเรื่องของนายกรัฐมนตรีเตรียมหารือในการเลื่อนการเลือกตั้งในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะครับโดยตลาดหุ้นไทยเองมีการปรับสูงสุดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสามจุดเจ็ดหก จุดนะครับและปิดตลาดวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสามจุดห้าหก จุดปรับเพิ่มขึ้นสูงถึง ยี่สิบแปด จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ โดยทางด้านของฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองนะครับก็มีการพูดถึงนะครับว่าดัชนีหุ้นไทยที่มีการปรับเพิ่มขึ้นได้มากในช่วงบ่ายก็เป็นมาจากตามแรงเก็งกำไรกลับนะครับหลังจากที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีได้เชิญทุกฝ่ายที่จะเข้าหารือในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้เพื่อเตรียมเลื่อนการเลือกตั้งออกไปแล้วก็ได้รับอานิสงส์จากตลาดหุ้นกลุ่มทิปนะครับที่มีการปรับขึ้นทั้งฟิลิปปินส์นะครับที่เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอินโดนีเซียที่เพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนแนวโน้มในวันพรุ่งนี้หุ้นไทยน่าจะยังแกว่งตัวผันผวนนะครับซึ่งยังคงต้องติดตามปัจจัยปัญหาในเรื่องของการเมืองภายในประเทศอยู่ครับ ส่วนผลกระทบในเรื่องของการท่องเที่ยวและการเข้าพักโรงแรมต่างๆก็เริ่มเห็นมากขึ้นชัดเจนยิ่งขึ้นไปแล้วนะครับโดยล่าสุดเองนะครับทางของ โดยทางคุณรองประธานฝ่ายการเงินและบริหารกลุ่มโรงแรมเซ็นทาร่านะครับก็ได้มีการพูดถึงยอดจองเข้าพักนะครับที่มีการปรับลดลงของเครือเซ็นทาร่าเหลือเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับโดยอัตราการเข้าพักเฉลี่ยของโรงแรมเซ็นทาร่าแกรนด์นะครับลดลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในพื้นที่ย่านราชประสงค์นะครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ชุมนุมยืดเยื้อตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมก็คาดนะครับว่าอาจจะลดลงจาก หกสิบ เหลือเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับในขณะที่เซ็นทาร่าลาดพร้าวนะครับก็มีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งนี้ สี่ แห่งในเครือเซ็นทาร่าที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพตอนนี้ก็ได้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพื่อลดราคาห้องพักต่างๆเพื่อให้ลูกค้าแล้วก็บรรดานักท่องเที่ยวได้เข้ามาพักนะครับส่วนปัญหาจากการชุมนุมนะครับก็ยอมรับนะครับว่าการเมืองในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาก็มีผลโดยตรงต่อตลาดในเรื่องของบริการจัดห้องประชุมและจัดเลี้ยงที่เซ็นทรัลแกรนด์นะครับซึ่งในเดือนพฤศจิกายนรายได้ลดลงหายไปมากถึง ยี่สิบ ล้าน เดือนธันวาคมหายไปถึง สามสิบ ล้าน และมกราคมก็มีการประเมินอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับรวมความเสียหายคร่าวๆมากถึง เจ็ดสิบ ล้านนะครับในเครือของเซ็นทรัล ส่วนทางด้านของนายกสมาคมโรงแรมไทยนะครับคุณสุรพงษ์เตชะหรูวิจิตรนะครับก็บอกนะครับว่าอัตราการเข้าพักเฉลี่ยโรงแรมในกรุงเทพในเดือนมกราคมยังอยู่ในระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าหากว่าการชุมนุมชัตดาวน์กรุงเทพยังยืดเยื้อเกิน หนึ่ง อาทิตย์อาจจะทำให้ยอดจองล่วงหน้าสำหรับช่วง สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนต่อไปจากนี้ชะลอตัวออกไปอีกนะครับหากการชุมนุมยังอยู่ในกรอบความสงบก็ยังเชื่อมั่นว่าจะไม่ส่งผลต่อการพักและก็การจองของห้องพักคู่ค้าของบริษัทนำเที่ยวจากต่างชาตินะครับเพราะว่าธุรกิจของโรงแรมไทยในพื้นที่ต่างจังหวัดตอนนี้ก็ยังเติบโตได้ดีนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาการเมืองเข้าตามครับส่วนพื้นฐานไทยนะครับยังคงมีฐานจำนวนนักท่องเที่ยวจากปีก่อนซึ่งสูงถึง ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับแม้ว่าจะมีผลกระทบจากปัญหาการเมืองแต่ก็ยังมีจุดเด่นในเรื่องของการฟื้นตัวของตลาดที่รวดเร็วหลังจากจบเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองนะครับสังเกตได้จากวิกฤตในประเทศในช่วง สาม ปีที่ผ่านมารวมไปถึงแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ตอนนี้อยู่ในทิศทางบวกก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าธุรกิจไทยยังจะไม่เลวร้ายถึงขั้นต้องเข้าสู่การตัดราคาแข่งขันแต่อย่างใดครับ และทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นเศรษฐกิจในรอบวันนะครับ